วัตถุประสงค์ของคุณกันจอมพลังที่เขาทำเพื่ออะไร ผมก็มั่นใจว่าเขาทำเพื่อส่วนรวมนะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อ ทุกอย่างที่คนไทยเราที่ร่วมกันทำนั้นนะ เพื่อต้องการแผ่นดินคืน เราต้องดูวัตถุประสงค์ก่อนแล้วก็ ส่วนต่างๆที่ออกมาก็วิจารณ์แล้วก็ รับฟังนะครับรับฟังแต่ว่าเราต้องดู ผลประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับมากกว่าครับ
หลายคนกลัวว่าตัวของพี่กันเองจะเสียกำลังใจเนื่องจากว่ามีหลายคนออกวิพากษ์วิจารณ์
ไม่เลยครับก็คือผมเป็นคนหนึ่งที่ช่วงสมัยเป็นแม่ทัพภาคสองอยู่ ก็ได้ ร่วมมือกันทำพัฒนาพื้นที่ในพื้นที่ทัพภาคสอง อย่างเช่นทำห้องน้ำถนนตามที่คุณกันเขาจะมีเรี่ยวแรง เราก็เข้าใจคือว่าเขาหวังดีกับประเทศชาติ แต่เราก็สนับสนุนแล้วก็ให้ความคุ้มครองเขาตรงไหนปลอดภัยตรงไหนไม่ปลอดภัยก็ให้กำลังใจกันนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยสปาร์ตันนะอันนี้อ่ะ ทุกคนดู อันนี้นะ ราคามันอยู่ที่699.99 US เป็นเท่าไหร่ครับ 699.99 US นี่เท่าไหร่ 22,000 ทุกคนทายสิว่าผมเนี่ยมูลที่กันกำลังช่วยสู้เนี่ยจ่ายตังไปเนี่ยให้ทหารเนี่ยได้มีเกราะเลเวล 4 ที่เป็นคนไทยผลิต เท่าไหร่ ก็ได้ไปเจอกับร้านเกราะร้านนี้แหละนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ มีการจัดเกราะให้กับหน่วยต่างๆอยู่แล้ว นะเขาทำมาเยอะแล้วแล้วเขาเป็นเจ้าที่ส่งออกด้วยนะครับในส่วนของการทำเกราะเลเวล 4 ที่เป็นระดับแบบมาตรฐานสากลเนี่ยในบ้านเราเนี่ย หาน้อยเจ้าถ้าไม่ผิดพลาดนะน่าจะเป็นเขาเพียงเจ้าเดียวเลยด้วยซ้ำมั้งที่สามารถทำได้การให้น้องๆทุกคนชั้นผู้น้อยทุกคนได้กลับบ้าน นะครับผู้น้อยเนี่ยได้ของเร็วที่สุดแล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผล จาก 23,000 ราคาอยู่ในตลาดเหลือ 6,000 ต่างกันไหม
ประเด็นนี้ครับผมอยากจูนนิดนึงนะครับว่าส่วนจะซื้อถูกซื้อแพงตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของมูลนิธินะครับกับของทางบริษัทนะตรงนั้นก็ไอ้เรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรของมูลนิธิก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงแต่กรณีเนี้ยมันต้องมา โฟกัสที่กองทัพครับว่า มันควรหรือไม่ที่จะไปขอรับบริจาคยุทธภัณฑ์เนี่ย ที่เป็นเกรดในการทำสงครามเนี่ย กับมูลนิธิต่างๆเนาะถูกไหมครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองเกราะเลเวล 4 เราแจกจ่ายให้กับทางตำรวจตชดนักรบชุดดำแล้วก็ทหารแล้วก็หน่วยแพทย์หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันกันอาวุธ AK ของผู้รุกรานได้จริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเลยอันนี้คือชุดใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบกลุ่มจากด้านในเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้อาวุธรูปแบบเดียวกับผู้รุกรานเอามาลองกดดูอันนี้คือด้านในคือแผ่นเลเวล 4อันนี้ของฝั่งผู้รุกรานใช้อันนี้คือฝั่งเราใช้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ากันได้จริงไหมอันนั้นแผ่นอยู่ตรงนู้นนะครับ ทะลุไหม ไม่ทะลุ ไม่ทะลุอ่ะกันได้จริงเว้ยไม่ทะลุนะ10 เมตรไม่ทะลุนะทุกคนนี่ติดอยู่นี่นะ1นัดนะเกาะไม่ทะลุนะครับแค่ข้างนอกขาดนะโอเคเดี๋ยวลองเจาะเกาะอีกทีนึง นี่ นัดที่2นะนี่อยู่ในนี้นะฝังแต่ไม่ออกแล้วมันกันได้จริงๆนะตอนนี้กันได้2นัดแล้วนะครับ โดนที่เดิมเหรอโดนรูเดิม
ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุ3นัดยังอยู่ได้อ่ะ โอ้ สรุปคือทั้งหมด6นัด
เอาแค่ดูว่าไม่ทะลุนี่ก็โอเคแล้วครับ
ทดลองจริงนะครับทั้ง AK M16 โดนไปน่วมอ่ะรวมๆประมาณ6นัดไม่มีอันไหนทะลุยังป้องกันได้เพิ่มโอกาสให้เขากลับบ้านไปเจอกับครอบครัวหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยของเราซื้อแม่งใช้ได้จริงเปล่าวะวันนี้ลองแล้วนะครับใช้ได้จริงไหมพี่อย่างนี้
จริงครับ
ตชดใช้ได้จริงไหมอันนี้
แต่ได้จริงครับ
จากพิสูจน์ใช้ได้จริงนะ
ครับผม
อันนี้คือใช้ได้จริงปลอดภัยเพิ่มโอกาสกลับบ้านของจริง
สวัสดีครับ ตอนนี้ช่วงพักเที่ยงแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ ยาวหน่อยแต่อยากให้ฟังนะครับ กองทัพบกไม่มีแผ่นเกราะเหรอ มี เยอะด้วย แล้วก็ครบทุกคนด้วย แผ่นเกราะของเรากันกระสุนได้ไหม ได้ อันนี้คือแผ่นเกราะของทบแท้ๆกันกระสุนได้ ระดับการกันกระสุนก็7นะครับ 7.62 ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของฝั่งกัมพูชา แต่ เป็นประเด็นดราม่าอะไรเกี่ยวกับการรับบริจาคหรือการบริจาคแผ่นเกราะกันกระสุนลองคิดดูอย่างเงี้ยในเมื่อเรามีของที่ดีอยู่ใช่ไหมแผ่นเกราะกันกระสุนเรากันได้ ซึ่งผมก็เห็นในข่าวว่ามีน้องมีเพื่อนร่วมงานทหารบางคนโดนยิง แต่ไม่ทะลุซึ่งเป็นแผ่นเกราะของทบอันนี้คือ save ชีวิตเราได้ แต่ดันมีคนมาบริจาคแผ่นเกราะที่มันดีกว่า ดีกว่าตรงไหน อันนี้คือแผ่นเกราะที่ผมได้รับบริจาคมา Strike Face ดีกว่าคือเป็นระดับการกันกระสุน สูงที่สุด ดูตรงนี้ครับ NIJ Level 4 STA อันนี้คือระดับการกันกระสุนสูงที่สุด ที่มีในโลกตอนนี้ ราคาไม่ต้องพูดถึงแพงผมได้รับมาบริจาคมาจากคุณหมอสัตวแพทย์ท่านหนึ่งปกติท่านก็ ผมนับถือแกเป็นพี่สาวอ่ะปกติพี่แกก็ไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่แต่ผมอยาก ขออนุญาตเอ่ยนามแกเพราะว่าแกบริจาคก็เยอะทั้งกาแฟอาหารทั้ง เยอะเยอะมองตรงว่าเยอะหลักล้าน แกแล้วก็เครือข่ายของแกบริจาคมาเยอะ ตอนแรกแกบริจาค ของใช้จิปาถะมาก่อนเพราะว่าช่วงที่ปะทะกันร้านรวงแถวๆเนี่ยแถวพื้นที่ชายแดนเนี่ยปิดหมดเลยหาซื้อของซื้ออะไรไม่ได้เลย แกเป็นจิตอาสาที่มาบริจาคของ แล้วดันบังเอิญมาเจอกันยังไงผมก็จำไม่ได้แกเข้าไปในพื้นที่ขออนุญาตเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่เอาของอาหารสดอาหารแห้งอะไรต่างๆนานามาให้ทหารแล้วแกก็มาเห็นสภาพเสื้อเกราะพวกผมที่ผ่านการใช้งานมาย้ำนะครับผ่านการใช้งานมาไม่ได้ผุพังแต่แรกนะมันผ่านการใช้งานมาแกก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเสื้อเกราะเป็นเงี้ยมันพังเหรอเปล่าครับมันผ่านการใช้งานมา งั้นเอางี้ไหมแกบอกว่าพี่จะหาเสื้อเกราะมาให้ แล้วหลังจากนั้นแป๊บหนึ่ง ผมก็โอเคตกลงครับถ้าไม่เป็นการรบกวนมากไป แต่ถ้ามันเป็นการรบกวนก็ไม่เป็นไรนะครับพวกเรายังพอมีใช้อยู่ แกก็เลย โอเคเดี๋ยวพี่หาเสื้อเกราะมาให้ใหม่แล้วแกก็เอาเสื้อเกราะมาให้ทีเนี้ย แกน่าจะไปดูข่าวแหละเรื่องการปะทะแล้วแผ่นเกราะเสียหายเยอะแต่มันยัง save ชีวิตได้อยู่นะแต่มันเสียหายเยอะแกก็เลยคิดว่าเอ๊ะบริจาคเสื้อเกราะไปแล้วบริจาคแผ่นเพจด้วยดีไหม ผมก็เลยบอกว่าพี่โอเคไหมมันแพงนะ ซึ่งก็นั่นแหละระดับป้องกันกระสุนสูงสุดมันแพงมาก แกบอกว่าไม่เป็นไร เครือข่ายพี่เขาอยากทำบุญอยู่แล้ว แกก็เลยไปหาแผ่นเกราะมาให้อีก ครั้งแรกบริจาคเสื้อเกราะไปปลอกเสื้อเกราะแบบเนี้ยบริจาคปลอกเสื้อเกราะไป400ตัวบริจาคมาให้ทหารแนวหน้า ผ่านผมเอาไปบริจาคเองเอาไปให้ทุกคนที่อยู่แนวหน้าทั้งหน่วยผมและหน่วยอื่นที่อยู่ข้างเคียงทหารพรานตำรวจ ได้หมดใครไม่ได้แถวๆโซนที่ผมอยู่บอกมา <laughs> ไว้กันหมดและต่อมาก็เป็นแผ่นเกราะที่แกบริจาคให้ จำนวนอีกตัวนี้แผ่นเกราะแกบริจาคให้น้อยเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงและหายากช่วงนั้นอ่ะแกบริจาคมา200แผ่น200แผ่นถ้าตีเป็นเงินก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งประเด็นดราม่าเราตอนนี้คือผมไม่เข้าใจว่าในเมื่อประชาชนเขาบริจาคให้ โดยที่เขาไม่หวังอะไรนะเขาไม่หวังอะไรเลยเขาแค่ต้องการสนับสนุนทหารที่ทำงานอยู่แนวหน้าชายแดนแค่นั้น ปัญหาคือทำไมเราต้องไปไล่ตามไล่ดูไล่อะไรว่าเขาไปเอาแผ่นเพจไปยังไง จำเป็นมากไหมกองทัพบกมีไหมก็กองทัพบกมีไงใช้ได้ดีด้วยป้องกันได้ด้วยแต่มันก็ยังมีสิ่งที่มันดีที่สุดและมันใหม่ที่สุดเข้าใจปะ ผมไม่เข้าใจว่าคนที่กำลังสร้างประเด็นดราม่าเรื่องแผ่นเกราะตอนนี้เขาต้องการอะไร แต่ผมมั่นใจเสมอว่าประชาชนคนไทยส่วนมากทั้งคนธรรมดามูลนิธิหรือ คณะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสนับสนุนทหารเขาไม่ต้องการสิ่งตอบแทนอะไรเลยนอกจากคำว่าอยากให้ทหารทุกคนที่อยู่แนวหน้าชายแดนกลับไปหาครอบครัวแค่นี้ผมได้ยินจากทุกคนพูดว่าพี่ไม่ต้องการอะไรหรอกพี่อยากให้พวกเรากลับบ้านไปหาครอบครัวแค่นี้ ไม่ต้องการอะไรเลย ต้องการตรวจสอบอะไรจากทหารไหมก็ไม่ ก็เหมือนสุภาษิตที่เขาว่า คนทำมันไม่พูดแต่คนพูดมันไม่ทำ ในขณะที่ ช่วงปะทะ หลายๆคนหลายๆครอบครัวเขาพยายามออกจากพื้นที่การสู้รบเพราะมันอันตรายมากถ้าใครไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชายแดนจะไม่รู้เลยว่า เวลา 8:20 น.กระสุน3นัดแรกกระสุนปืนใหญ่3นัดแรกข้ามมาจากฝั่งกัมพูชา ประชาชนแตกตื่นมาก หลังจากนั้นไม่นานประชาชนเริ่มทยอยออกทยอยออกทยอยออกแต่ก็มีผู้หญิงตัวเล็กๆ2คนพยายามเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะเอาสิ่งของมา support ทหารซึ่งก็เป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ก็นั่นแหละครับ ประชาชนเขาอยากช่วยเหลือทหารก็แค่นี้เองมันยากตรงไหน ทำไมต้องตรวจสอบอะไรเยอะแยะวุ่นวาย หรือว่าต้องการลดทอนกำลังหรือว่า ต้องการลดทอนศักยภาพกองทัพหรือยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบผมจะตัดประเด็นดราม่าทุกอย่างออกเกี่ยวกับการหนังสืออะไรเกี่ยวกับผมไม่รู้นะเรื่องอื่นผมไม่รู้ผมจะพูดแค่ว่าทำไมพวกผมถึงได้รับการบริจาค ยุทโธปกรณ์ต่างๆแบบไม่มีเงื่อนไขก็เพราะว่าประชาชนอยากให้พวกผมเนี่ยทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยกลับบ้านกันทุกคนแค่นั้นแหละแค่นั้นเลย เข้าใจตรงกันนะครับส่วนประเด็นดราม่าอื่นผมไม่รู้นะผมไม่เกี่ยวผมเล่าแค่ในมุมมองของผมที่ผมเจอกับประชาชนจำนวนมากที่เขามาช่วยเหลือมา support ทหารพวกเราทั้ง ประชาชนคนธรรมดาทั้งมูลนิธิ ทั้งหน่วยงานต่างๆที่เขาพยายามจะช่วยเหลือนะครับ อันนี้ผมพูดในมุมมองผมแค่นี้ไม่เกี่ยวกับทางนั้นโอเค ตอนนี้ก็เวลา เลยเที่ยงมากว่าจะบ่ายโมงแล้วขอไปพักทานข้าวก่อนสวัสดีครับ